วันนี้สวัสดีครับ วันนี้มาดู วิธีใส่เบรก โซนิคนะครับ ใส่เบรคหลัง เป็นดิสนะครับ แปลงจาก เป็นดรัมนะครับแปลงจากดิสเป็นดรัม นี่ครับ นี่มาดู ขาเกียร์ นี่ขาเบรก มันจะติด เล็กน้อยเราก็เกียร์ตัวนี้ออก เกียร์ตัวนี้ออก ไม่ต้องเปลี่ยนคันสตาร์ทใหม่ นี่ใช้ ขาเกียร์โซนิค จุดเกียร์โยงโซนิค แต่ไม่เอาเกียร์โยงนะครับ ใส่เป็นเกียร์สนาม มาดูมือลิง ต่อขึ้นมา นี่ แปลงดุมเป็นดุมเวฟก่อน ดุมเวฟ125นี่ครับ ราคาไม่แพงครับ ประมาณ 1,600 ถ้ารวมดุมที่เป็นดิสที่เป็นดรัม กับดุมสเตอร์นะครับ ดุมสเตอร์ของเวฟ125ก็ประมาณเบ็ดเสร็จก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทไปถึง 2,500 มาดูครับ สวยงามเลย ตอนแรกแปลงแต่ดุมมา แต่ไม่มีงบนะครับ จะจัด ราคาไม่แพงครับ ใช้ขาเกียร์โยงโซนิคนะครับซื้อมาทั้งชุดเลย แต่ไม่เอาเกียร์โยง เอาแค่ชุดเบรก นี่นะครับ ดัดแปลงออกแปลงดูตรงนี้เลย ไม่ต้องเปลี่ยนคันสตาร์ท สวยงาม เกียร์ก็เป็นเกียร์สนาม น้องๆสนใจก็ ปักหมุดมาได้เลยครับข้อความมาได้เลยในช่องผมนั่นแหละ ทำได้ง่ายๆนะครับ สวยเลยครับดูมือลิง ปรับระดับได้ เกียร์ก็เป็นเกียร์สนามเลยหรือว่า ใช้ขาเกียร์เดิมก็ได้ เกียร์โยงโซนิค